พอสวดจบแล้วเนี่ยก็กะว่าเดี๋ยวจะกินน้ำเสร็จแล้วจะถามเจ้าของบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เจ้าค่ะว่าอาจารย์รดน้ำมนต์เลย
อืม
เขาบอกเขาไม่ได้เตรียมอะไรมาไม่รู้ด้วยว่าจะให้มาทำอะไรจะมารดน้ำมนต์อะไร
ใช่ อืม
เขาเตรียมให้
ฮะ
มีขันน้ำมนต์
<chuckles> เออ
อาจารย์ตุ๊กก็เลยอ่ะได้เดี๋ยวรดน้ำมนต์รดข้างล่างอะเนาะสี่ชั้นเนี่ยเดินไม่ไหวเขาบอกไม่ได้ไหนๆมาแล้วรดสี่ชั้นเลย
เออ ครับ
พอลงมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็มานั่งเพื่อจะรอรถตู้ออกมาแล้วเพราะตรงนั้นมันจอดรถไม่ได้นะคะ
อืม
เขาเลยถามว่าโยมถามจริงๆเลยมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
เออจากเหตุการณ์เมื่อกี้มันไม่ธรรมดานะ
อืม
ก็เลยเล่าให้ฟังค่ะว่าเขาเนี่ยมาซื้อตึกนี้
ครับ
เมื่อประมาณสัก หกถึงแปด เดือนที่แล้ว
ครับ
ไม่รู้หรอกว่าตึกนี้โดนอะไรมาแต่รู้ว่าวันที่เข้ามาเขาต้องให้ลูกน้องอะค่ะเข้ามาเก็บตึก
อืม
แล้วก็เอาช่างมาดูแล้วในระหว่างที่กำลังรีโนเวทกันอยู่สักประมาณสองอาทิตย์ตอนที่เริ่มรีโนเวทอะ
อืม
ลูกน้องต้องมานอนเพราะต้องคุมช่างเพราะแกไม่อยู่
ครับ
ช่างเดินทางจากต่างจังหวัดหรือเดินทางมาจากที่อื่นเขาก็ต้องมานอนที่นี่เพื่อตื่นเช้ามาจะได้ทำเลย
อืม
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงทุบกำแพง
อืม
ตลอดเวลา
อืม
ก็ยังคิดว่าข้างๆห้องแหละข้างๆบ้านข้างๆตึกเพราะเขาขายของเหมือนกัน
ครับ ครับ
หลังๆมันไม่ใช่ถ้านอนที่นั่นนะคะถ้าไม่ได้ยินเสียงคนกรี๊ดหรือเหมือนคนเป็นเล็บยาวๆแล้วเคยขูดตัวปูนซีเมนต์ไหมคะอ่าก็บางทีเห็นคนห้อยหัวลงมา
อือ ๆ ๆ